กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการของเราค่ะ กับในช่วงของ RSU Society ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ วันนี้ก็เหงาเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าไม่มีแขกรับเชิญมาร่วมพูดคุยกับรายการของเราค่ะ แต่ว่านะคะเราจะมีเรื่องราวดีๆนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ที่จะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับภาพกิจกรรมนะคะ กับตัวแทนของนักศึกษาที่มีการเข้าร่วมนะคะ ในโครงการ พี ทู เอ ของมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองค่ะ ซึ่งการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการเดินทางไปต่างประเทศถึง สาม ประเทศด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสิงคโปร์นะคะ อินโดนีเซีย และก็รวมถึงมาเลเซียด้วยค่ะ ส่วนเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็การเดินทางครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าก็ค่อนข้างยาวนานนะคะเพราะว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยเดินทางไปยังสามประเทศนะคะ
อือฮึค่ะ
ในวันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศในงานแล้วก็โครงการนี้จะเป็นอย่างไรกันนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามได้ในคลิปที่เรานำมาฝากกันค่ะ
ค่ะ
ก่อเกิด หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียว
ไกล ไกลแสนไกลเกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดูกาลโลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรม นแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ประกายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม วันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม ง่ายไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม If you love somebody, better tell them why they're here, 'cause they just may run away from you. You'll never know quite when, well, then again, it just depends on how long your time is left you. I've had the highest mountains, I've had the deepest river. You can have it all, but life keeps moving. I take it in, but don't look down.
I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Been waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world.
I've tried to cut these corners, try to take the easy way. I, I kept on falling short of something. I could have gave up then, but then again I couldn't have, 'cause I've traveled all this way for something. I take it in, but don't look down.
I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Been waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. I'm on top of the world. I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Been waiting on this for a while now. Paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, eh? Been holding it in for a while, eh? Take you with me if I can. Been dreaming of this since a child. And I know it's hard when you're falling down and it's a long way up and you make the ground, but get up now, get up, get up now. And I know it's hard when you're falling down and it's a long way up and you make the ground.
ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับโครงการ P ทู เอ นั่นเองนะคะก็ไป
ค่ะ
สาม ประเทศด้วยกัน ต้องขอบคุณนะคะเพลงสนุกๆนะคะสำหรับวง Body Slam ค่ะ แล้วก็ Imagine Dragon นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ โอกาสหน้านะคะ ถ้าว่าเป็นไปได้เนี่ยทางรายการของเราอาจจะต้องมีการเชิญน้องๆที่ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยมาร่วมพูดคุยนะคะ
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะได้เห็นภาพบรรยากาศแล้วก็ความสนุกสนานที่เกิดขึ้นให้กันมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม
แต่ว่าช่วงหน้านะคะกับในช่วงของ
ค่ะ
Wisdom Special ค่ะ เราจะมีเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับสารพันความรู้ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ค่ะ